Koala Town ชุดใหม
ใช่เลยชุดนี้ชุดโรงเรียนสุดประหยัดนะจ๊ะ
่
ชุดนี้เป็นงานของโคล่าเป็น Japan Quality นะจ๊ะ คือคุณภาพเหมือนกับ
ชุดใหญ่มากเลยอ่ะ
Japan เลย ในหนึ่งชุดเราให้อุปกรณ์มาทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
273 ชิ้น
ว้าวนอกจากนี้ยังมีตัวบ้านมาให้ทั้งหมด
โอ้โห เยอะมาก
4 บล็อกนะจ๊ะ
เป็นห้องสี่บล็อกเนาะมี
ใช่เลย แล้วแต่ว่าเราจะเลือกประกอบแบบไหนอันนี้ก็คือ 3 แบบที่เขาประกอบมาให้ดูเนาะ
นี่แบบที่สอง ที่สาม
ใครมีงานของโคล่าตัวอื่นประกอบร่วมด้วยกันได้นะจ๊ะ ซ้อนเทินกันไปได้
แล้วนี่วัสดุเขา
นี่ วัสดุของเขาของงานของโคล่านี่ก็คือจะมีการฉลุนอกฉลุในมาให้นะ
สวย
สวยงาม นี่ให้ดูการทำสีนะ ไม่มีการกักคุณภาพกันทีเดียวเชียว ให้สุดให้เต็ม นี่
เป็น
งานของโซฟาเปียโน
โซฟาเปีย
นี่มันยังมีตัวอื่นให้อีกมากมายนะ
โน
ก็ 273 ชิ้นอธิบายไม่จบก็คือให้ตามนี้เลย
ซึ่งในชุดอ่ะก็จะมีตัวตุ๊กตาให้ทั้งหมด2ตัวเป็นคะแบบไปนะทุกคน
ใช่เลยเดี๋ยวจะมีตุ๊กตาคะแบบไปให้ด้วยนะ